เปิดเกมมาเจอ patch size หนึ่งจุดห้าเก้า กิกนี่ หลายคนคงใจหายแวบเลยนะครับ คิดว่าแบบ เฮ้ย มีอะไรใหญ่โตเข้ามาแน่ ๆ แต่พอเลื่อนๆ อ่าน patch note ดู เอ๊ะ ไม่มีอาชีพใหม่ ไม่มีแผนที่ใหม่ แล้วไฟล์มหึมานี่มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อัปเดตวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ย มันเป็นแค่การปรับเล็กๆ น้อยๆ หรือเป็นการวางรากฐานครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนวิธีเล่นของเราไปเลย
น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะคะ นี่เป็น patch ที่เกมเมอร์ชอบเรียกกันว่า quality of life นะคะ คือเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตครั้งใหญ่เลย อาจจะไม่ได้หวือหวาแบบมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แต่มันการแก้จุดที่น่ารำคาญใจที่สะสมมานาน โดยเฉพาะคนที่อยู่กิลด์หรือสายฝึกม้าจริงๆ เนี่ย patch นี้คือสิ่งที่พวกเขารอมานานเลยค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ ฝากกดไลค์ แล้วก็อยากจะชวนมาร่วมเลี้ยงกาแฟเป็นกำลังใจให้ทีมงานผ่านลิงก์ด้านล่าง หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะครับ การสนับสนุนของทุกคนคือพลังสำคัญให้เราทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปจริง ๆ ครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ดูแล้วประเด็นใหญ่สุดๆ ที่กระทบผู้เล่นเยอะๆ ก็น่าจะมี สอง เรื่อง คือระบบการเติบโตของพาหนะ กับการปรับระบบกิลด์ทั้งหมด ขอเริ่มจากเรื่องม้าก่อนเลยครับ อันนี้จะโดนกันแทบทุกคน เห็นว่าการฝึกม้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันเปลี่ยนไปขนาดไหนครับเนี่ย
เปลี่ยนแบบพลิกฝ่ามือเลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับสาย AFK ที่ชอบวิ่งม้าทิ้งไว้ข้ามคืน ระบบใหม่นี้เขาเรียกว่า ระบบสะสมค่าประสบการณ์ หรือ EXP Packet ค่ะ
EXP Packet
ใช่ค่ะ หลักการง่ายๆ คือต่อไปนี้เวลาเราขี่ม้าวิ่งไปเรื่อยๆ ม้าจะไม่level up เองทันทีที่ EXP เต็มหลอดแล้วนะคะ
เดี๋ยว หมายความว่าเราต้องมากด up level เองเหรอครับ และแบบนี้มันจะดีกว่าเดิมยังไง ผมนึกถึงตอน AFK ทิ้งไว้แล้วม้า level up พอดี อดใช้ใบเพิ่มโอกาสเรียนสกิลเลย
นั่นแหละค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาแก้เลย ระบบใหม่เนี่ยมันจะเก็บ EXP ทั้งหมดที่วิ่งได้เอาไว้ในห่อประสบการณ์ เราเข้าไปดูได้เลยว่าสะสมไปเท่าไหร่แล้ว แล้วพอเราพร้อมเราก็ค่อยกดใช้ EXP นั้นเพื่อ level up ม้าทีเดียวเลย จะทำที่คอกม้าหรือกดจากหน้าต่างข้อมูลม้าตรงไหนก็ได้เลยค่ะ
โอ้โห นี่มันคือการปลดแอกสายฝึกม้าชัดๆ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอตอนม้าใกล้จะอัพแล้ว แล้วเรื่องค่าประสบการณ์ฝึกฝนของตัวละครเราล่ะครับ ได้รับผลกระทบด้วยไหม
ได้รับค่ะ และเป็นข่าวดีมาก ๆ ด้วย แต่ก่อนเนี่ย EXP ฝึกฝนที่เราได้มันจะขึ้นอยู่กับ tier แล้วก็เลเวลของม้าใช่ไหมคะ ช่วงแรกๆก็จะได้น้อยมาก
ใช่ครับ น้อยจนท้อเลย
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นค่าคงที่ค่ะ ซึ่งพอคำนวณเฉลี่ยตลอดการปั้นม้าตั้งแต่เลเวล หนึ่ง ถึง สามสิบ เนี่ย เราจะได้รับ EXP ฝึกฝนรวม ๆ แล้ว เพิ่มขึ้นถึง สองจุดสี่ เท่าเลยนะคะ
สองจุดสี่ เท่า แบบนี้ก็ปั้นเลเวล life skill การฝึกฝนได้เร็วขึ้นเยอะเลยสิครับ โห ฟังดูการเปลี่ยนแปลงที่คิดมาดีมากจริง ๆ เอาละครับ จากเรื่องของผู้เล่นสายโซโล่ที่ชอบ AFK เราขยับไปดูเรื่องของผู้เล่นสายสังคมกันบ้างดีกว่า การยกเครื่องระบบกิลด์ทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
อันนี้ล่ะค่ะ คือไฮไลท์ของ patch นี้เลย มันไม่ใช่แค่การปรับเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการเปลี่ยนปรัชญาของระบบกิลด์ไปเลย ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ การผลิตของกิลด์ที่ง่ายลงแบบคนละโลกเลยค่ะ
ผมมีความทรงจำอันเลวร้ายกับการต้องไปหาหนังวัวเป็นพัน หรือตัดไม้เป็นหมื่นๆ เพื่อมาทำของกิลด์อย่าบอกนะครับว่า
ใช่ค่ะ ความทรมานเหล่านั้นจบลงแล้ว <laughs> วัตถุดิบพื้นฐานที่เคยต้องให้สมาชิกไปหาเอง ตอนนี้หลายอย่างสามารถใช้เงินกองทุนกิลด์ซื้อจากผู้จัดการกิลด์ได้เลย หรือไม่ก็ใช้เหรียญตราโอมูลแลกเอาค่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องมีสมาชิกสาย life skill คอยแบกหลังแอ่นอีกต่อไปแล้ว
เป็นการลดภาระที่ยิ่งใหญ่มาก แต่แต่แบบนี้กิลด์ใหม่ๆก็ตั้งตัวง่ายขึ้นเยอะเลยสิครับ และกิลด์เก่าที่ลงทุนลงแรงไปแล้วล่ะ มันดูเหมือนเป็นการลดความเหลื่อมล้ำครั้งใหญ่เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และดิฉันมองว่านี่คือความตั้งใจของทีมพัฒนาเลย เขาต้องการลดกำแพงเพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่สร้างกิลด์แล้วก็เข้าถึงคอนเทนต์ระดับสูงได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น ภารกิจกิลด์ที่ให้รางวัลดีขึ้น สอง เท่า โดยเฉพาะเหรียญตราแห่งการต่อสู้ชีวิตโอมูลเนี่ย ตอนนี้ได้เพิ่มเป็น สอง เท่าเลย อย่าง quest ใหญ่สุดจาก สี่ อันกลายเป็น แปด อันเลยค่ะ
ทำให้การทำเคียวกิวมันคุ้มค่าขึ้นจริง ๆ ด้วย แล้วเรื่องเรือกาลิลีล่ะครับ ที่เคยเป็นเหมือนของศักดิ์สิทธิ์ของกิลด์ใหญ่ ๆ เพราะสร้างยากมาก
ตอนนี้กลายเป็นของที่เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เขายกเลิกเงื่อนไขค่ามิตรภาพในการซื้อแบบแปลนเรือทิ้งไปเลย แค่มีเงินกิลด์ก็เดินไปซื้อที่ เอ็น พี ซี ได้เลย แถมยังมี quest พิเศษให้หัวหน้ากิลด์ทำเพื่อรับเรือแกลลี่มาฟรีๆลำหนึ่งด้วยนะคะ
นี่มันเหมือนเขากำลังจะบอกว่าทุกคนควรจะมีเรือกิลด์เลยนะเนี่ย แล้วเรื่องการตีบวกอุปกรณ์เรือกับช้างกิลด์เหรอครับ ที่เป็นหลุมดำดูดเงินกองทุนกิลด์มาตลอด
หลุมดำนั้นถูกถมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เขายกเลิกการตีบวกอุปกรณ์พาหนะกิลด์ทั้งหมด ตั้งแต่ plus หนึ่งถึง plus สิบ แล้วปรับให้อุปกรณ์ระดับศูนย์มีความสามารถเทียบเท่ากับของ plus สิบ เดิมทันที
เดี๋ยวนะครับ แล้วกิลด์ที่เคยทุ่มเงินมหาศาลตีบวกของไปจน plus สิบล่ะครับ เขาได้อะไรชดเชยไหม แบบนี้มันดูไม่ค่อยแฟร์นะ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เขามีการชดเชยให้ โดยจะคำนวณจากระดับการตีบวกของไอเทมที่กิลด์มีอยู่ แล้วคืนเป็นเงินเข้ากองทุนกิลด์ให้ตามสัดส่วนค่ะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ แม้บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เท่ากับเวลาที่เสียไป แต่ในภาพรวมมันทำให้ทุกกิลด์เริ่มต้นที่จุดเดียวกันในเรื่องของพาหนะ ซึ่งน่าจะส่งผลดีต่อสมดุลในระยะยาวค่ะ
เข้าใจได้ครับ เป็นการปรับเพื่อภาพรวมจริง ๆ ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการ reset skill กิลด์ทั้งหมดด้วย
ใช่ค่ะ รีเซ็ตแต้มคืนให้หมดเลย แล้วก็ปรับปรุงสกิลใหม่เยอะมาก ที่สำคัญสำคัญคือ มีการรวมสกิลหลายระดับให้เหลือระดับเดียว แต่ได้ผลสูงสุด เช่น สกิลเพิ่มความแม่นยำจาก ห้า เลเวล ก็เหลือเลเวลเดียว แต่ได้ plus ยี่สิบ เลย ใช้แต้มน้อยลงด้วย แต่ที่เด็ดที่สุดคือ buff สำคัญสำคัญค่ะ พลังคุ้มครองแห่งฟอร์จูนาที่แต่ก่อนเพิ่ม drop rate แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กลายเป็น plus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ Buff E X P ต่อสู้ก็เป็น plus สองร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วน Buff E X P ชีวิตก็ plus ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังเพิ่มค่าความชำนาญชีวิตให้อีก plus ห้าสิบ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เลือดแห่งคำสาบานในการกด buff อีกต่อไปแล้วค่ะ
อะไรนะ ไม่ต้องใช้เลือดคำสาบานแล้วเหรอครับ โอ้โห นี่มันการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยมั้ง สรุปคือกิลด์สามารถกด buff ที่ดีที่สุดได้ตลอดเวลาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สุดยอดจริง ๆ ครับ เอาล่ะ จากเรื่องระบบ เรามาดูฝั่งสายต่อสู้กันบ้าง มีการปรับสมดุลอาชีพที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ไหมครับ
เอ่อ สัปดาห์นี้สาย พี วี พี อาจจะต้องพักก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีการปรับสมดุลอาชีพที่มีนัยสำคัญเลย ส่วนใหญ่เป็นการแก้บั๊กเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือแก้คำอธิบาย skill มากกว่าค่ะ อย่างเช่นแก้บั๊กการจับของ Ranger กับ Tamer แต่ไม่มีการ buff หรือ nerf ที่ส่งผลต่อ meta เลย
อ้าว งานสาย พี วี อี แหละครับ มีพื้นที่ฟาร์มไหนที่ถูกปรับให้คุ้มค่าฟาร์มมากขึ้นบ้างไหม
มีค่ะ และเป็นข่าวใหญ่มากสำหรับผู้เล่นระดับสูงเลย โดยเฉพาะที่สุสานแห่งดวงดาวหรือ Stars End ค่ะ ที่นี่ได้รับการ buff ครั้งใหญ่เลย
ใหญ่ขนาดไหนครับ แค่เพิ่มขยะเล็กน้อยหรือเปล่า
ไม่ใช่เล็กน้อยเลยค่ะ เขาปรับเพิ่มอัตราการ drop ของไอเทมชิ้นสำคัญ จาก monster ที่ชื่อซากดาวสาวกแห่งความเกลียดชัง แบบมหาศาลเลย ตัวเลขที่ประกาศออกมาคือ ผลิตแห่งความตะกละเพิ่มขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างหูเดโบเรกาเพิ่มขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์และน้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรมเพิ่มขึ้นถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ฮะ หกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันตัวเลขบ้าไปแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การ buff ธรรมดาแล้วนะ มันเหมือนการชี้นำเลยว่า จงกลับไปฟาร์มที่นี่ซะ
ดิฉันก็คิดแบบนั้นเลยค่ะ นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเขาต้องการดึงผู้เล่นระดับสูง ให้กลับไปแข่งขันกันในพื้นที่นี้อีกครั้ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิด พี วี พี ได้ตลอดเวลาด้วย ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจที่เกี่ยวกับของจากโซนนี้ปั่นป่วนน่าดูเลยล่ะค่ะสัปดาห์นี้
ตลาดเดโบเรกาน่าจะลุกเป็นไฟแน่นอน แล้วพื้นที่อื่นล่ะครับ มีปรับปรุงอะไรอีกไหม
มีการปรับปรุง QOL ในพื้นที่โคมไฟแห่งเดแคร์ค่ะ ที่ซากปรักหักพังมีลืมม็อก เขาปรับลด delay การเกิดของ monster ลงทำให้เราสู้ได้ต่อเนื่องขึ้น ส่วนที่วิหารไกฟินดาเซียชั้นบน ก็ลด delay ระหว่าง wave monster ลงเหมือนกันอ้อแล้วก็มีสายตกปลาค่ะ เขาเพิ่มอัตราการจับปลาสมบัติในไฮเดลกับคาเพออนขึ้นหลายเท่าตัวเลย อย่างปลาช่อนอเมซอนที่ไฮเดลนี้เพิ่มขึ้น หกจุดสอง เท่าเลยนะ
โห สรุปว่า patch นี้เอาใจทุกสายเลยจริง ๆ นะครับ ทั้งสาย guild สาย life skill สายฟาร์ม ไหน ๆ ก็ปรับปรุงระบบมาเยอะขนาดนี้แล้ว กิจกรรมในสัปดาห์นี้มีอะไรรองรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้บ้างครับ
มีกิจกรรมที่สอดรับกันอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ หลักๆ แล้วมี สาม อย่างที่ห้ามพลาดเด็ดขาด อย่างแรกคือ กิจกรรมตามหาเจ้าของม้าแดงผู้กล้าหาญที่จัดยาวถึง ยี่สิบหก มีนาคมเลยค่ะ
ม้าแดงคือตัวอะไรครับ มีอะไรพิเศษ
คือม้าเซ็กพาวแท็กนูรารุ่นที่ แปด หน้าตาพิเศษ แค่ไปคุยกับ เอ็น พี ซี โลเรนโซเมเรที่เวอร์เลียก็รับ quest แล้วได้กิจกรรมแผ่นแลกม้าม้าเซ็กทาวมาฟรี ๆ เลย สี่ ตัว แต่ต้องรู้ข้อจำกัดนิดหน่อยนะคะว่า ม้าตัวนี้โตช้ากว่าปกติ แล้วก็ไม่สามารถเอาไปทำม้ามายาได้
อ้าว แล้วจะรับมาทำไมตั้ง สี่ ตัวล่ะครับ ถ้าทำม้ามายาไม่ได้
เพราะว่ามันให้ผลตอบแทนสูงมากเวลาเอาไปจัดส่งมาราชวังค่ะ มันถูกออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย ถือเป็นของขวัญสำหรับคนที่อยากปั้นเลเวลฝึกม้าแล้วก็หาเงินไปในตัวค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว สอดคล้องกับระบบฝึกม้าใหม่พอดีเลย แล้วกิจกรรมที่สองล่ะครับ
กิจกรรมที่ สอง คือ Hot Time ฝึกสัตว์และดอกไม้ไร้ความจำ สอง เท่า จัดถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ อันนี้ยิ่งส่งเสริมกันเข้าไปใหญ่ เพราะมันมอบ buff ค่าประสบการณ์พาหนะ plus หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพอเราจัดส่งม้าราชวังก็จะได้ดอกไม้ไร้ความจำเป็น สอง เท่า แถมยังได้ไอเทมพิเศษ กิจกรรมใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังมาด้วย ซึ่งเอาไปแลกของรางวัลดีๆ ได้อีกเพียบเลยค่ะ
มีอะไรให้แลกบ้างครับ
มีตั้งแต่เซตอาหาร Stone Tail ไปจนถึงกล่องสุ่มม้ารุ่นที่ แปด เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นสัปดาห์ทองของคนฝึกม้าเลยนะเนี่ย ทั้งระบบใหม่ทั้งกิจกรรม buff ทั้งม้าแจกฟรี จัดเต็มจริง ๆ และกิจกรรมสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือ รางวัลเชื่อมต่อทุกวันในเดือนกุมภาพันธ์ ที่จะเริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ไฮไลท์ของเดือนนี้คือของรางวัลชิ้นใหม่อย่างกิจกรรมเหรียญตราชาคาทูเจิดจรัสค่ะ
มันพิเศษยังไงครับ เหรียญตรานี้
ของที่แลกได้นี่ระดับ End Game เลยนะ อย่างเช่น แผ่นแลกม้า ม้าทองคำรุ่นที่ แปด ที่เรียน skill จำเป็นมาให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โห
หรือกล่องเลือกเรือคาแรกเอเฟเรียของชีโร่ หรือถ้าเป็นสายตีบวกก็มีคำแนะนำของบ a ล plus สามร้อยห้าสิบ ให้แลก นี่ยังไม่นับของรางวัล login อื่น ๆ อย่างกิจกรรมกล่องการผจญภัยช่างฝัน ที่มีโอกาสลุ้นได้ต่างหูเดโบเรฟกา ไอ วี ด้วยนะคะ
ของโหดๆทั้งนั้นเลย แค่ login ก็ได้ลุ้นของระดับนี้แล้ว เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมด ถ้าให้สรุป
อาใส่ใจปัญหาเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ผู้เล่นเจอทุกวัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะทำให้การเล่นเกมสะดวกสบายและคุ้มค่ากับเวลามากขึ้นในระยะยาวแน่นอนค่ะ เป็น patch ที่สร้างรากฐานที่ดีให้กับเกม
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้อย่างหนึ่งนะ การที่ระบบกิลด์ถูกปรับให้เข้าถึงง่าย รางวัลดีขึ้น ลดภาระลงมหาศาลขนาดนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าผู้พัฒนากำลังพยายามดึงผู้เล่น กลับเข้าสู่คอนเทนต์ที่ต้องเล่นร่วมกันเป็นกลุ่มอีกครั้งหรือเปล่า ไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะได้เห็นสงครามหรือกิจกรรมขนาดใหญ่ ที่เน้นการเล่นแบบกิลด์เป็นหลักกลับมาเป็น meta อีกครั้งก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ตีบวกติด V และ drop เดโบเรกากันทั่วหน้านะครับ